สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมชาโดเฮงนะครับ ผมจะมาประจานคนที่เกรียนนะครับผม พวกเกรียนนะครับ ผมเติมเงินให้แล้วมันไม่ให้ผมนะครับ นี่ครับ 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 ตอนแรกมันไม่ใช่รูปนี้นะครับ นี่ครับ รูปของมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเกรียนนะครับ มี channel มันอยู่นะครับ แต่ผมจะให้ channel มันนะครับ อย่าไปซื้อกับมันนะครับ ถ้ามันขายรหัส นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อัน นี่ครับ channel มันครับ ไอหานี่แหละครับ มันเกรียนผม นี่ครับ ผมเลิกติดตามมันแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ มันเกรียน อย่าไปซื้อกับมันนะครับผม มันเกรียนนะครับ ไอ้นี่ มันเกรียนนะครับ นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เออลืมไปนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปของผมนะครับ สามสิบ Subscribe ผมแจกรหัสเกม Classic Action นะครับ ครบ สามสิบ Subscribe นะครับผม แค่นี้นะครับ ผมครับ